สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูกะเพราเป็ดค่ะ กะเพราเป็ดเป็นอะไรที่อร่อยมากๆเลยนะคะ เหมาะมากเลยรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือว่ามีไข่ดาวไข่เจียวนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากๆ ผัดกะเพราก็มีอยู่หลายแบบมากๆเลย เราก็ทำมาหลายแบบแล้วก็เยอะแล้ว วันนี้เราก็เลยมาทำเป็นผัดกะเพราเป็ดมาฝากเพื่อนๆค่ะ แล้วก็คลิปที่เราได้ทำเป็นพะโล้เป็ดค่ะ เราก็ได้แบ่งส่วนของเนื้อของอกเป็ดนะคะ มาทำเป็นผัดกะเพราเป็ดค่ะ และขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเป็ดกันค่ะ ก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ จริงๆแล้วใครจะไม่ใช้เป็นเนื้อของอกเป็ด ใช้เป็นเนื้อของส่วนอื่นก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นส่วนของอกนะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบกะเพรากันค่ะ วันนี้เราซื้อกะเพรามาในราคากำละ 5 บาทค่ะ กำละ 5 บาทนี้เราจะใช้ให้หมดเลยค่ะ เนื่องจากผัดกะเพราจะไม่มีส่วนของผักอื่นๆเลย วันนี้เราก็จะใช้เป็นกะเพราที่มีปริมาณที่เยอะหน่อยค่ะ เด็ดกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ให้กะเพราเขายังมีความสดมีความเด้งอยู่ตลอดค่ะ และต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาตำพริกกับกระเทียมกันค่ะ ก็วันนี้ใช้เป็นพริกแดงจินดา แล้วก็เป็นกระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีนก็ใช้เป็น3กลีบใหญ่ๆ พริกแดงจินดาก็ใช้ประมาณ 15 เม็ดค่ะ ก็ตำให้ละเอียดนะคะ เราจะเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ และต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องผัดให้ทั้งสองทรงกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ วันนี้เราใช้ถึง 15 เม็ดเลยนะคะ วันนี้มันต้องมีความจามขึ้นแน่นอนเลยค่ะ บางคนถามว่าใช้พริกแห้งได้ไหม ใช้พริกแห้งก็ได้ค่ะ บางคนจะนิยมใช้พริกแห้งในการผัดกะเพรานะคะ เพราะว่า คิดว่าในการใช้พริกแห้งเนี่ยมันจะหอม แต่จริงๆแล้วมันก็หอมหมดละค่ะ ก็เลือกเอาแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ขั้นตอนต่อไปใส่เนื้อเป็ดลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ถ้าสังเกตว่าน้ำแห้งไปนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อย ผัดกะเพราเป็ดไม่จำเป็นจะต้องมีความแห้งนะคะ ถ้าจะให้ดีก็มีน้ำขลุกขลิกนิดหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติ เราจะใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็ใครที่ชอบผงชูรสหรือว่าผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ แต่ตรงนี้แอดมินใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เหมือนเดิมค่ะ ลืมกดอัดค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมใส่นะคะ ก็คือต้องใส่ตามสเต็ปทั่วไปเหมือนกันทั่วไปค่ะ ถ้าต้องการสีสันให้สวยงามก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ถ้าใครอยากได้น้ำที่เยอะมากกว่านี้ก็เติมน้ำลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการใส่ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้จะไม่ผัดนานนะคะ ผัดพอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้น ใบกะเพราถ้าเราแช่น้ำให้เขามีความเด้งๆนะคะ พอเขามีความเด้งแล้วเขาลงไปเจอความร้อนค่ะ กะเพราจะมีความหอมมากกว่าเดิมนะคะ และตอนนี้ใบกะเพราก็สลดลงไปแล้ว เมื่อโอเค ผัดกะเพราได้แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดกะเพราเป็ดค่ะ และในส่วนของการทำพะโล้เป็ดค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้วิธีการทำพะโล้เป็ด เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้ค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ กับเมนูนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ